อ๋อมาทำความดีครับผม
ทำอะไรครับตอนนี้
อ๋อสอนวัชพืชอยู่ครับ สนุกมากครับ
มาถอนวัชพืชครับ
ครับที่ไหนครับเนี่ย
ที่สวนร9ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำอะไรครับ
มากวาดขยะครับ
ครับไหนโชว์กวาด อันนี้เรากำลังเอาหญ้าอะไรออกครับ
หญ้าคอมมิวนิสต์ครับ
ทำไมถึงต้องเอาออกนะครับ
เพราะมันเป็นวัชพืช
เป็นไงครับพอได้ทำความดีแล้วรู้สึกยังไง
รู้สึกดีครับ มีความสุขครับ
รู้สึก จิตใจมันโล่งครับผม
รู้สึก อิ่มบุญครับ
รู้สึกจิตใจร่มรื่นมากครับ
รู้สึกว่าเหมือนบรรลุธรรมเลยครับ จิตใจสะอาดส่องแสงเลยครับครับ